สวัสดีนะครับทุกคนพบกับบอยอีกแล้วนะครับผมวันนี้บอยจะบอกว่าบอยตื่นเต้นมากๆเลยที่วันนี้บอยจะพาทุกคนไปลาวใต้ปากเซครับ พี่ต่อไปก่อน
มีพลังเท่าไหร่ ใส่ได้หมด
นี่เปียกมากเพราะว่าเราอยู่ตรงน้ำตกเลย อยู่ที่หมอชิดสองนะครับกำลังจะเดินทางไปนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับทุกคนรถออกประมาณทุ่มนิดๆเนาะเราจะนั่งรถทัวร์เนี่ยไปถึงที่นู่นเลยแล้วระหว่างทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะนี่ครับเรามาด้วยกันสามคนนะครับมีพี่กิฟต์นะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่ต่อนะครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดี
เดี๋ยวเราจะไปกับรถคันนี้นะครับ
ตัวนี้จะเบิ้งระบบตัวนี้ ตัวนี้อยู่ใส่นี่เลย
ครับทุกคนตอนนี้บอยก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้กำลังวุ่นวายกับการดูตั๋วอยู่นิดนึงเนาะตอนนี้ก็ได้นั่งที่เรียบร้อยนะครับไปนั่งอยู่คนเดียวนะครับเพราะพี่ก็นั่งกันอีกสองคนนะครับขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงบอยอัปเดตเลยๆระหว่างทางนะ
กับในเมืองมันไกลกันไหม
ใกล้ๆก็ก็อุบลนี่
พี่ชื่ออะไรนะ
ไพบูลย์
พี่ไพบูลย์อันนี้บอยอยู่คุยกับพี่ไพบูลย์นะครับพี่ไพบูลย์เป็นคนลาวแล้วนั่งข้างกันคุยกันนะบอยจะไปลาวครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรกเลย <laughs> ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกใช่ มีทุกคนทุกคนในรถนี้เหมือน friendly มากเพราะว่าเหมือนแบบเป็นรถทัศนศึกษาอีกคันหนึ่งคือแบบพูดกันแบบข้ามเบาะนั่นนู่นนี่แบบเออ friendly ดีประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ทุกคนตอนนี้ก็เราก็ถึงเหมือนจะแบบจะถึงอุบลราชธานีปะเราพักแวะล้างหน้าล้างตาเพราะตอนนี้ก็เช้าแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง ก็เมื่อยมากแล้วฉันบอกว่าฉันนอนไม่หลับแบบหลับหลับตื่นตื่นมากเมื่อคืนนี้เราดูสภาพหน้าก็เพิ่ง ซื้อซิม ซื้อซิมกันอยู่
ต่างแต่ว่าตัวนี้มันได้ห้าวันตัวนี้ไม่ได้สามวัน
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงตรงที่ตรวจหนังสือเดินทางอะเนาะก็คือเหมือนมันเป็นด่านด่านศุลกากรช่องเม็กนั่นเองเพราะตอนนี้เป็นก็เป็นเวลาประมาณเอ่อเจ็ดโมงครึ่งนะครับทุกคนทุกคนก็ต้องมาตรวจคนเข้าเมืองที่นี่ก่อนเนาะ จะบอกว่าตอนนี้ง่วงมาก <laughs> เหมือนเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนนะครับทุกคน
หน้าอ่อมไหมล่ะ
อ่อมสิ
อ่อมมาก
ไม่พี่ต่อทำอะไรตอนเนี้ย
แลกตังค์
อ๋อตอนนี้กำลังเป็นการแลกตังค์
ใช่ครับดู rate ดู rate ก่อน
อ๋อดู rate ก่อนยังไง
เออตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าห้าหกจุดสองสี่
อ่าสามแสน
อืมงานผมเรียกพันหนึ่ง
อันนี้เราก็จะแบบ
อะไรไงพี่
เดินผ่านช่องระหว่างประเทศ
เออขึ้นมาแล้วนี่ เอานี่เหรอ
ใช่ค่ะ ไปเลย
สบายดี
เออ เนี่ย
เราก็จะต้องมากรอกเอกสารก่อน
ครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ลงจากรถมาเรียบร้อยแล้วเนาะลงที่ปากเซเนาะแล้วก็แล้วก็ต่อรถมาสองแถวมานิดนึงแล้วก็มากินเฝอร้านนี้เลยเขาบอกว่าเป็นร้านเฝอที่
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อแล้วก็อยากแนะนำเนาะก็คือร้านเฝอร้านคำนั่นเองตอนนี้เรากำลังกินเฝอกันนะครับแล้วก็มีเพื่อนใหม่ด้วยสองคนที่มารถด้วยกันนะครับ เยอะมากแล้วก็ใหญ่ด้วย
เยอะมากคือจริงๆไม่หมด
กินหมดไหมนะ แล้วก็จะสั่งเป็นนี่เลยเป็นมีหมูกรอบแล้วก็เป็นเป็นหมูเปื่อยเนาะคน
ใช่ประมาณเจ็ด
แล้วกูจะเช็คอินยังไง
เขาดีมากเลยอ่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ ทุกคนครับเขาบอกว่าตรงนี้คาเฟ่ร้านดังอมอคาเฟ่ มีคนแนะนำมาเดี๋ยวเราก็จะไปลองไปดูเนาะ
ไปค่ะ
ไป บรรยากาศร้านที่นี่ก็ถือว่าจัดดีนะครับทุกคนเป็น feel แบบแนวสไตล์แบบฝรั่งเศสยุโรปอะไรสักอย่างนั่นแหละโกโก้นมสด อืมก็อร่อย มาแล้วครัวซองเขาบอกว่าครัวซองที่นี่เด็ดใช่ไหมจ๊ะ มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
แบบกินเข้าไปแล้วละลายในปาก เฮ้ยละลายในปากจะไม่ได้
โอ้ my god อืม อะไรนะร้านอะไรนะ
Happy Night
คือ
เป็นร้านแบบตืดๆเนาะใช่ไหม ผู้ชายดี กระเทยล่ะ
กระเทยมแล้วเนี่ย
กระเทยยมแล้วเนี่ย ยมมาก
ได้ไหม ฮะ
หน้ากูเนี่ยยมมากเลยนะ
ตามเอาแล้วต่อไปจะไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ ไปเช็คอินก่อนครับที่เราจะที่เราจองไว้ใช่ไหม
อ่าไงต่อ
ไม่รู้ว่าจะเขาจะให้เช็คอินเลยหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ว่าห้องที่เราจองไว้ จะมีคนพักอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีก็คือเช็คอินได้เลย
ของไว้ห้าสิบ ห้าสิบค่ะ
ความสดใสของวัย
หกสิบ
หกสิบ
ไม่แก่นะ
ความสุขมีความเป็นจริง นี่ค่ะลูก
สวัสดีจ้า ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้โรงแรมแล้วนะชื่อว่าแสงอรุณนะก็อยู่แถวๆตรงตรงในเมืองนี่แหละก็เท่าไหร่นะพี่กิฟต์คืนเท่าไหร่นะ คืนละพันอยู่สามคนเนาะแล้วเราเออสะอาดดีแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูห้องกันนะครับ นี่นะครับห้องก็จะเป็นประมาณนี้คือเราสามารถเอาเตียงมาติดกันแล้วก็เอาแบบเตียงมาเพิ่มเตียงหนึ่งได้นะ ก็ดีนะห้องสะอาดดีแล้วมีตรงนี้มีทีวีให้มีตู้เย็นเล็กมีนี่ชงกาแฟเดี๋ยวไปดูห้องน้ำห้องน้ำน่ารักมาก ห้องน้ำก็จะเป็น feel นี้ จะบอกว่ามีอ่างจากุซี่ด้วยทุกคน นี่ เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของนั่นนู่นนี่ต่างๆของเรา ว่าเปิดออกเป็นวิวไหน เออวิวก็เป็นวิวประมาณนี้นะ
อีบอยเมื่อวานกูซื้อชุดอันนี้มา
อันนี้อะไรอ่ะ
Watermelon กับตัวแอปเปิล
บอยกูจะใส่ชุดนี้
ชุดนี้ไปไหน อันนั้นอะไรอ่ะ
ชุดที่จะใส่ไปปราสาทค่ะ
วันนี้ใช่ไหม
ใช่
Today go to
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed?
เป็นเหมือนหน้าตาร้านแลกเงินที่ถ้าใครมาแล้วสมมติว่าเข้ามาในเมืองเราไม่รู้ว่าจะแลกเงินไหนบางทีมันก็หาไม่ได้เนาะสังเกตร้านแบบนี้นะครับก็สามารถแลกเงินได้เลยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อนะครับวัดพระธาตุอะไรนะครับพี่
วัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสัก ไปอีกประมาณกี่กิโล
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดกิโลโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
If you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever
ก็ต้องเติมพลังก่อนเพราะว่าร้อนมากแล้วก็ไปกินไอติมแล้วก็กินน้ำนะครับจุดซื้อตั๋วตรงนี้ใครจะเข้าไปก็คือต้องซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนเนาะได้ตั๋วมาแล้วนะครับผมคนละหนึ่งร้อยบาทเนาะเป็นเงินไทยเนาะ
อันนี้ดอกบัวตองใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็นั้นปันอยู่บนยอดดอยไง
ยังไง
แต่ดอกเอื้อสามปอยบ่เคยเป็นบานบนหลานเป็น
เออ
ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยุงมาอยู่กิน
เออ
เสียงสึงสลอจอยซอเสียงพินคู่กับแดนดินของเมือง
เจียงใหม่
ปากเซ
ค่ะ
ทางเกียรติยศ
เส้นทางเกียรติยศอ๋อ
คือเดินไปก็คือมีเกียรติยศเลย
อันนี้คุณแม่ขายอะไรครับเนี่ย
ใบสีเขา
อ๋อ ก็คือเข้าไปพักข้างบนใช่ไหมครับ
จ้ะ
อุ้ยที่นี่ขลังมากรู้สึกขนลุก
เหรอ
ใช่ ทุกคนจะบอกว่าตรงนี้สวยมาก มันเหมือนมันมีมนต์ขลังอะครับ เป็นเมืองเก่าเป็นเหมือนปราสาทเก่าของของที่นี่เลย อ๋อดีใจมาแล้ว มีน้ำแร่ธรรมชาติอยู่บนนั้นด้วยเป็นแบบมันน้ำศักดิ์สิทธิ์
I've been thinking about myself today, thinking how I changed.
คน ก็จะสูงนิดนึงนะ แต่ว่าเราเพื่อมาถึงแล้วอะ เราต้องขึ้นไปให้ได้
You don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
นี่เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับไปตรงไหน
พาขึ้นไปหน่อยนะ
ตรงไหนเอ่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับทุกคนคือน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าไหลทุกช่วงฤดูกาลเลยไหลทุกตลอดทั้งปีเลย คนเดี๋ยวเรามาพามากินหมูกระทะร้านนี้พี่เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหมร้านนี้ ร้านนี้ร้านขึ้นชื่อเลยนะครับเดี๋ยวบอยพาไปกินข้างในนะ นี่นะครับ ก็จะมีข้าวผัด มี
ฟิลเหรอ
ยำหมูยอเป็น feel แล้วก็ มีเนื้อต่างๆปลามงปลาหมึกลูกชิ้นหมูยอต่างๆให้เราหยิบได้เลยอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เท่าไหร่นะพี่ต่อ
ไปแล้ว ห้าหมื่นห้าพันกีบ
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
แปดสิบบาท
ตีเป็นเงินแปดแปดสิบถึงเก้าสิบบาท
ต่อคน
ที่ได้ไงหัวแปดสิบ
ข้าวผัดอันนี้มันข้าวผัดโบราณอ่ะ
ข้าวผัดรถไฟไง
อืมข้าวผัดรถไฟอ่ะ
แต่อันนี้อร่อยนะ
ครับแต่ตอนนี้เราก็เป็นการอาบน้ำพักผ่อนสักพักนึงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อหนึ่งเพราะว่ามาทั้งทีเนาะเดี๋ยวก็จะมีแบบ ทานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมดูเนาะว่าจะยังไงเออรู้วันนี้เอออ่ะเออหน้าผมหน้ารู้วันนี้รู้วันนี้เออ
โอ้ อย่ามายม
เออเออเขาสวยนะเขาสวยนะคนนี้
ใช่ แล้วแล้ว Good morning เธอ เจ็ดโมงแล้วเธอ ต่อ
เออ
ไปเจ็ดโมงแล้วมึงลุกอาบน้ำ
เออ เออเออก็คือจะเส้นสายเหรอ Happy girl เออ ก็ตื่นมาปุ๊บก็มาลงมากิน breakfast เลยนะครับก็ตอน breakfast ก็จะมีประมาณนี้เนาะ
กาแฟค่ะ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยกูรู้แล้วว่ากู
ไม่ใช่คือไม่ก็คือถ้ามาลาวก็คือห้าม
ไม่แล้วเมื่อเมื่อวานเนี่ยมึง
แล้วฟิลเปลี่ยนไง
ไม่ใช่แต่ตอนที่ไปไอเนี่ยปราสาทอะ
เออ
เจองู ยังไม่ทักแต่พออยู่ข้างผู้ชายปุ๊บเจอแมวปุ๊บโอ้ยแมวน่ารักจังเลยตัวเล็กอ่อนโยนเลยทันทีตัวเล็กน้ำหนักสี่ห้า
อะไรนะ เออจริงๆแล้ว
เจ็ดห้าค่ะลูกอีดอกมงเวอร์
นะ
พอ
อีกไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะไปเจอกันต่อที่
สิบลายตาดฝานจ้า
มีพลังเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมด
ก็คืออะไรอ่ะ
หลวงปู่ทวดค่ะ คุ้มครองลูกแคล้วคลาดปลอดภัย
ตาดฟา
ตัดฟัน
น
ไปกันค่ะ
นี่ครับคาเฟ่ที่เราจะไปกันก็คือบาลานซ์คาเฟ่เนาะมีคนแนะนำมา
อ่ามีแบบผู้ชายผู้ชายเขาแนะนำมา
เออ
คนเราเขารักฉันนะ
ไม่เป็นมึงนะอันไหนเขียวกันพี่กิฟต์ระหว่างผนังบ้านกับกางเกงพี่ต่อ
มึงเทียบมึงเทียบ
ผมจะบอกว่ากาแฟที่นี้อร่อยมากขนาดบอยไม่ชอบกินกาแฟนะทุกคนบอยสั่งเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้ใช่ไหมแล้วคือมันดีมากรสช็อตแล้วแบบบรรยากาศเขาก็ดีด้วยทุกคนถ้าใคร ถ้าใครพักแถวนี้หรือว่าพักในลาวใต้อะไรเงี้ยในเมืองเนี่ยต้องแวะมาร้านนี้เลยนะครับชื่อว่าร้านบาลานซ์คาเฟ่
ดี
มารถเรามาแล้วไปกันเลย ตาดฟานเลยอัน
โอ้โห
หมอกเยอะมาก
ฮัลโหล ฮัลโหลเลยดิ
Hello University
ฮัลโหลชูนิเวอร์ มันเป็นเมืองจากสายหมอกไหม
เออ
ออกไปตึ้ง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 แล้วพอเลยจากจุดตรงเนี้ยปึ้งใช่ไหมมันก็จะเห็นโลกเลย
เปิดโลกเลย
เปิดโลกเลย
นี่ครับเป็นวิธีการใส่เนาะแล้วก็ก่อนที่จะนี่เราก็ต้องมีวิธีการใส่นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อ
อ๋อตอนเขาบอก
safety ทุกอย่างทุกอย่างต้องดีนะครับ <laughs> โอเคนี่นะครับเป็นประมาณนี้
กลัว กลัว
อุ้ย
แต่แต่คน
ไม่ทำคือเป็น feel แฟนหรอเลยไง
เบรก
ไม่คือคือก็ตื่นเต้นเกินปะ
ขึ้นพร้อมไป
เออ
ด
ตอนแรกีก็แบบคิดว่า
แต่ไม่คืออันเนี้ยขอบคุณตัวเองนะที่แบบ เออค่าก้าวเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะความกลัวแบบตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยแม่งเราจะได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลัว เหมือนแบบกลัวกว่าเพื่อนนะแต่สุดท้ายเพื่อ
แต่ใช่
แต่สุดท้ายไป
ไปก่อนเพื่อน
ไม่
ก่อนเพื่อน
แล้ว
อัน
เราก็
คนที่
นี้จะเล่าจะเล่าจะเล่า moment ก่อน
คือแบบ
ตอนอยู่บนรถบอกอีต่อไปก่อนนะคนแรก
<laughs>
เพราะมึงดูไม่กลัวสุดปุ๊บ ไปไปมามาใครคนสุดท้ายกูคนสุดท้ายแล้วไม่มีใครปล่อยกูด้วย
ไม่ใช่
กูปล่อยตัวกูเองแล้วข้างเพื่อนข้างหลังหายหมดแล้ว
เยอะมากคนเห็นภาพเบลอๆอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะ
หมอกนะจ๊ะ
หมอกนะครับ คนขับรถของเราที่เราพาเรา
ใช่ครับชื่อพี่อะไรนะครับ
มา
พี่แกะ
พี่แกะนะครับผมขอบคุณพี่แกะมากเลย
เดี๋ยวจะทิ้ง Facebook เนาะไว้เผื่อมีใครมาที่นี่แล้วก็
Facebook ไว้ ใช่
จะได้แบบ
ติดต่อรถเที่ยวได้ถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีรถหรือว่าอะไรยังไง
ติดต่อรถเที่ยวได้ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เจ็ดหมื่นหรอ
มาคนเดียวน้องมาคนเดียวอ๋อ คนไทยครับ ทุกคนครับตอนนี้บรรยากาศดีมากอยากทุกคนมาตรงนี้เพราะว่ามันมันสวยเกินคำบรรยายจริงๆทุกคนครับตอนนี้เปียกมากเพราะว่าเราอยู่ตรงน้ำตกเลย วู้ชุ่มชื้นมากน้ำมันเข้าหน้าเข้าตาหมดเลยครับทุกคน เหนื่อยแบบสุดๆ
เปียกบอลเปียกโคลนเปียก
แต่ได้นะ
เปียกยัน
แต่ว่าคุ้มนะ
อ่า
คุ้มค่า
กิโลสปอนนะ
แล้วยังไงถ้าทำปากขนาดนั้นก็ไม่ต้องกินหรอก
แต่ถ้าจะเข้าก็เข้าได้
ตัดคลิปให้หน่อย ฝั่งนี้ก็เลือกเพลงให้หน่อยเอาดีนะมันก็เหนื่อยนะ
แล้วของน้อง
ลองกู
เรามันเรามันด้วย
ไม่แล้ว ไม่แล้วช็อต feel กูเวลากูทักแมวอ่ะให้กูทักแมวก็ว่ากูนึกออกไหม
คือ ไปเที่ยวป่าเจองู อีกนิดนึงแดกแล้วนะงูอะแต่พอไปผับ
อยู่กับผู้ชายเคยอยู่ผู้ชาย
เจอผู้ชาย
ผู้ชายด้วย
แล้วแมวเดินมา เอ้ยแมวน่ารักอ่ะ เดี๋ยว โอ้โหเธอ
หวาน
หวานเจี๊ยบ
อ๋อทุกคนเมื่อกี้ว่าลืมบอกนะเพราะเมื่อกี้เราไปแวะกิน ข้าวมากินส้มตำร้านอะไรนะส้มตำส้มร้านอ่ะแม่หง ที่ที่ปากเสเนี่ยในเมืองปากเสเนาะเออถ้าสมมติใครมาตามก็มาเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูว่าเรากินอะไรบ้างนะครับ
ใช่
แค่นี้ก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้แล้วก็
เอาให้สุด
เออ
หยุดที่ปากเซ
ไข่
มาตอนไหน
ว่าขี่รถกลับอันเอียงก่อน
ไวหวาน
เออ
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์นะ
อย่านะ
ไม่ใช่อันนี้เพื่อนใหม่ฉัน
อ๋อเหรอเขาเป็นหมอนะ
เออเออ
ไม่เราก็คือแบบอีบอยเราก็จะให้กูกลับกับเขาสองคนมึง
อืมสวยมาก
มันไม่ได้สวยมากค่ะ แต่ว่ามันอันตรายค่ะ
อืม กูมาส่งถึงที่อีดอก
ตอนแรกสิ
และก็ถึงที่ค่ะเลย
ไม่ก็คือสรุปคือมีแต่แม่มันๆแค่นั้นแหละจบ
มึงมั่นได้สุดแล้ว อีต่อเมื่อคืนเขาได้ทั้งคู่นะ ทำลุก
ทุกคนครับตอนนี้บอยก็เป็นการเดินทาง
หนูไม่อยากให้กลับเลยเนาะ
กลับแล้วแต่แต่ละคนคือสภาพแบบว่า มันไม่ไหวอ่ะ
ไม่จริงๆคำว่าสภาพ มันมันมันคุยเรื่องขยะนะลูก แต่คนไม่ใช่
อ่ะเอาเลย
คนเราก็ดำเนินชีวิตต่อไปทุกอย่างอ่ะ
อยากพูดอะไร อยากพูดอะไรพูด
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเป็นตัวเราคือพิเศษเพราะพิเศษเก้าสิบ ธรรมดาร้อยยี่สิบห้า
เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่
อุบล
อุบลหรือสนามบิน
อุบลน่ะถ้าในคลิปอยากให้เราไปที่ไหนบอกได้ คอมเมนต์ได้
มีคอมเมนต์ขึ้นบอกว่าอยากให้พี่ต่อไปโดดหน้าผาคนเดียวค่ะแล้วปล่อยจอยเลย
อ่า
<laughs>
เมื่อคืน
ไม่คือไม่รู้เรื่องคือน้องด้วยความที่เป็นห่วงนึกออกปะ
ไม่ทุกอย่างในชีวิตอะหนูอย่าหนูหนูหนูอย่าคิดว่าเออ
ก็บอกแล้วว่าชีวิต ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่ชีวิตเป็นแบบที่เราทำ
รักจริงน่ารักมากนะละ
เราน่ารัก
love เลย
จริงๆถ้าแบบอยากให้คนอื่นได้มีโอกาสได้มาสัมผัสแบบพวกเราจริง
เนาะ รู้สึกว่าทุกทุกคำที่เขาพูดอ่ะ
คือจะ ไม่ไม่แต่จริงๆใช้คำว่าโอกาสก็ไม่ได้นะ
ใช้อะไร
อะไรใช้อะไร
เพราะทุกอย่างมันมันอยู่ที่เราเราจะทำเราจะเป็น
อันนี้เมาอยู่
แต่ถามว่าจริงๆถ้าทริปเนี้ยถามว่าคนเราน่ารักไม่น่ารักหรือรักฉันหรือเปล่าถามบอยได้
คนไทย
เพราะบอยเขา
คนลาวเขารักฉันน้องบอยบอก
ไม่ขอพูดดีกว่านะ
ก็หนีกูตั้งแต่ตียังไม่ตีหนึ่งไอ้กิฟเดี๋ยวกูมา
สี่ สี่ทุ่มเนาะ
ไปน่ะสี่ทุ่ม แล้วพอเบียร์แปดขวด กูก็ถ่ายส่งไป อ่ะ เงียบ เขานั่งรถชมเมือง
ไม่ก็เราก็ขอจบทริปแล้วกันนะคะสำหรับทริปลาวใต้สามวันสองคืนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครบรสทุกอย่างเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเพื่อนร่วมทริปต่างๆนั่นนู่นนี่เอ่ยความสะดวกสบาย
ครบรถครบรถ รถ จริงๆมันก็ มันดีอ่ะ
ใช่
มันอาจจะดูเหนื่อยนะ แต่ว่ามันดีมาก
ใช่ไม่ว่าจะเป็น
มันคือ
พี่อะไรนะพี่ขับรถอ่ะพี่คนขับรถด้วย
มีคนขับรถที่ชื่อพี่แก่
พี่แก่
ใช่พี่แก่ด้วยแล้วก็ที่พักเนาะต่างๆนานาอะไรเงี้ย
โอ้นางน้องที่พักก็ดีแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เราไปเจอที่ที่ร้านอินดี้เนาะ
เพื่อนใหม่ที่เราไปเจอที่นู่น
อืม
นางน่ารักมากนางดูแลเราดีแบบ
อืม
เออนางดูแลเราดีแบบ ถึงแม้กระทั่งเรากลับโรงแรมเลย
ใช่
ก็ zipline climax จริงๆที่มานี่ก็คือว่ามาเพื่อวัดใจตัวเองว่าแบบ
zipline zipline นั่นแหละ ใช่
เฮ้ยเราจะกล้าไหม
เออ
ก้าวผ่านความกลัวได้ไหม
แต่เราแบบ
ต้องหาความกลัวไหมอะไรอย่างงี้
เราก้าวได้ เราผ่านได้เราอยากให้ทุกคนได้มา
เราผ่านได้ แต่ถ้าไม่อยากผ่านก็
และผ่าน โดด
โดด
และสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบอยจะพาไปไหน
เดี๋ยวนะ
อย่าลืมติดตามชมนะ
ค่ะ